ลิเวอร์พูลเตรียมลุยพาเลสหวังขายเกฮีก่อนเสียฟรีซัมเมอร์หน้า ลิเวอร์พูลเนื้อเต้นเบนเจคอบส์เอี่ยวข่าวชื่อดังรายงานว่าคริสตัลพาเลสต้องการขายมาร์คเกฮีในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งหน้าร้อนนี้โดยเหตุผลไม่อยากเสียนักเตะไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า คริสตัลพาเลสสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งเป้าขายมาร์คเกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหลังมีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจอยากได้ตัวไปร่วมทัพตามการรายงานจากเบนเจคอบส์ผู้สื่อข่าวชื่อดังทัพดิอีเกิลส์รับรู้อยู่เต็มอกว่าเกฮีคงจะไม่ขยายสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขาแน่นอนดังนั้นสโมสรจำเป็นต้องขายนักเตะเพื่อนำเงินมาเสริมทัพในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งหน้าร้อนนี้ดีกว่าจะเสียเขาไปแบบฟรีๆและไม่ได้อะไรเลยในอีกสิบสองเดือนต่อจากนี้อย่างไรก็ตามพาเลสต้องการค่าหัวของเกฮีอย่างน้อยห้าสิบล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาทซึ่งแน่นอนว่าเป็นตัวเลขที่สูงเกินกว่าที่หงแดงลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายเพราะพวกเขาตั้งเป้าจะสัญญากับนักเตะรายนี้ในราคาประมาณสามสิบล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทเท่านั้นโดยช่วงที่ผ่านมาทีมของกุนซืออาร์เนสล็อตมีข่าวแสดงความสนใจอยากได้เกฮีไปร่วมทัพอย่างจริงจังหลังจากพวกเขาขายจาเรลควานซ่าให้กับห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกระนั้นไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นที่อยากได้ตัวเกฮีไปเสริมทัพเพราะทางสาลิกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและกระเดทองท็อตแนมฮอสเปอร์ก็สนใจในตัวประกันหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีเช่นเดียวกัน